ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนการพันผ้าแบบที่ 2 ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะใช้ผ้ายืดขนาด 2 นิ้ว ทีนี้ แตนอันนี้เป็นมือที่เจ็บอีกแล้วนะคะ แต่แบบที่ 2 คือเราจะเจ็บบริเวณไหน นิ้วโป้งนะคะ แล้วมันจะขยับไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นแบบที่ 2 จะเป็นการพันผ้าแบบล็อกนิ้วโป้ง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมค่ะ เราจะพันผ้านะคะพาดผ่านฝ่ามือไป2รอบ รอบที่1 ต่อไป รอบที่2นะคะอันนี้พันผ่าน2รอบเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำยังไงคะ คว่ำมือลง เสร็จแล้ว เอาผ้าอ้อมนิ้วโป้งนะคะ เห็นไหม และลงตรงฝ่ามือ มันจะเป็นรูปกากบาทนะคะ อันนี้คือรอบแรก ต่อไปรอบที่2 ดูดีๆนะคะ เราจะพันขึ้น อ้อมบริเวณนิ้วโป้งค่ะ แล้วเราก็พันไขว้เป็นกากบาท เห็นไหม แล้วผ่านฝ่ามือ นะคะ อันนี้คือรอบที่2ดูอีกทีค่ะ รอบที่3ค่ะ รอบสุดท้าย อ้อมขึ้นที่บนนิ้วโป้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็พาดผ่านนะคะ ลงข้อมือเหมือนเดิม เป็นรูปกากบาท ทีนี้ผ้าเราจะเหลือน้อยแล้ว ให้เราทำยังไง พันผ้าเก็บไปที่ข้อมือเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เก็บข้อมือ เก็บจนหมดนะคะ เหมือนเดิมเลย เหลือนิดหน่อยให้เราทำยังไงคะ พับค่ะ พับ แล้วใช้ตัวแป๊บที่แถมมาหนีบไว้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหม เราจะเน้นไปที่บริเวณไหนคะ นิ้วโป้งนะคะ ผ้ามันจะพันเพราะว่าเราเจ็บตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ เช็ค ค่อยๆเช็ค ค่อยๆลองดึง โอเค เลือดไม่ห่อ ไม่แน่นไป ไม่เขียว ยังพอขยับได้นะคะ ล็อกนิ้วโป้งได้อย่างดีเลย จบแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะพันไว้จนกว่าเราจะหายเจ็บนิ้วโป้งไปเร็วไปเร็ว